วางของก่อน อ่ะสวัสดีครับ ไม่ได้คุยมานานแล้ว วันนี้ขอระบายซะหน่อย <laughs> เสียงจะหลอนนิดนึงอะนะเสียงจะหลอนนิดนึง ไม่ได้ระบายอะไรเนาะก็จะมาคุยเรื่อง ง้าวกวนอูนะครับ คือมันมีหัวข้อหนึ่งคือผมก็อยากพูดมานานแล้วเพราะว่า คือตัวผมเองอะเนาะจะมีข้อมูลด้านหนึ่งของคนที่ฝึก ศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวนะครับก็อยากจะเอามาแบบมาเป็นอีกข้อมูลหนึ่งให้แบบ คนที่สนใจแบบ ประวัติศาสตร์หรือวิชาการได้ลองเอาไปวิเคราะห์ดูนะครับ หัวข้อก็คือ กวนอูไม่ได้ใช้ง้าว นะครับ อันนี้นักวิชาการหลายๆคนก็ ฟันธงไปเลยว่าจริงนะครับ ซึ่ง มันก็จริง แต่ว่ามัน ผมจะบอกว่า มันจริงแบบประมาณสักครึ่งหนึ่ง เพราะเราต้องรู้ก่อนว่า นะครับที่ผมบอกว่าถูกเพราะว่า ง้าวในภาษาจีนมันไม่มี <laughs> นะฮะ อาวุธนะครับเวปอนทั้งหลายนะครับในภาษาจีนนะครับที่แปลว่าง้าวไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ที่บอกว่ากวนอูไม่ได้ใช้ง้าวอ่ะถูกแล้วนะครับ <laughs> อันนี้จะเป็นเรื่องเทคนิคนะเทคนิค คือเอาแค่หัวข้อตรงนี้นะ แค่เทคนิคทางด้านภาษาตรงนี้นะ นักวิชาการเนี่ยคนชอบประวัติศาสตร์หลายคนก็สอบตกนะครับ คือก็ไปเข้าใจผิดว่าประเทศจีนมันมีอาวุธที่เรียกว่าง้าว ไม่ยอมศึกษาตรงนี้นะ พอไปดูว่าบันทึกว่าในประวัติศาสตร์ จีนนะครับในยุคที่กวนอูอยู่ยุคสามก๊กเนี่ยมันไม่มีง้าวใช้ก็เลยแบบฟันธงว่ามันไม่มีง้าวใช้ นะครับ คือมีคนเข้าใจผิดแบบนี้จริงๆนะครับวันนี้ผมไปตรวจสอบมาแล้วมันเยอะหลายคนเลยนะครับ ทีนี้ คราวนี้พอเรารู้แล้วว่าแบบ มันไม่มีคำว่าง้าวอ่ะมันไม่มีคำแปลที่มันแปลว่าง้าวแต่ว่า มันมีคำแปลว่าดาบ เตานะครับมันมี ดาบใหญ่เงี้ยถ้าจำไม่ผิดก็คือ ผู้เตานะครับต้าเตาหนานเตาอะไรก็แล้วแต่นะ มันจะมีคำว่าเตาซึ่งแปลว่าดาบนะครับ ทีนี้ ไออาวุธที่มันคล้ายๆง้าวเนี่ย ของกวนอูอ่ะนะครับ มันจัดอยู่ในประเภทดาบใหญ่นะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นผู้เตานะ เส้าหลินผู้เตา เส้าหลินดาบใหญ่นะ แต่ว่าบางช่องเขาเรียกหนานเตาเอ๊ะอันนี้เราก็งงนะเดี๋ยวเราต้องไปดูให้แน่ใจอีกทีนะครับ อ่ะแต่ให้รู้ก่อนว่ามันไม่มีคำว่าง้าว นะมีแต่คำว่าดาบ ดาบเล็ก นะแล้วก็มีดาบผีเสื้อดาบตะขอดาบใหญ่ดาบโอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะดาบสะพายดาบโอ้อาวุธจีนเนี่ยเอาแค่ดาบนี่มีเยอะมากเยอะแยะมาก นะ ทีนี้ ก็สรุปว่ากวนอูใช้อาวุธที่เป็นอาวุธประเภทดาบจริงหรือเปล่า เพราะอาวุธประเภทดาบในความหมายของคนไทยดาบใหญ่แบบนั้นก็คือง้าวคือใช้ง้าวจริงหรือเปล่า เราก็ต้องมาดูหลักฐานกัน นะครับ หนึ่งคือก็จะมีระบุว่า ง้าวเนี่ยหรือดาบใหญ่เนี่ยในจีนเนี่ยมันถูกสร้างหลังจากนั้นน่ะประมาณ700ปีนะครับ ก็คือมันเป็นอาวุธที่ใช้แสดง ในอุปรากรงิ้วนะครับ ซึ่งแบบตอนหลังก็คือหล่อกวนจงถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะที่เขียนสามก๊กอ่ะ ก็เลยเอาอาวุธเนี่ย ไปเขียนลงในนิยายด้วยนะครับก็ให้เป็นอาวุธของกวนอูไปนะครับ ทีนี้ อันนั้นมันก็เหมือนจะแบบจะสรุปหมดทุกอย่างอะเนาะ แต่ก็ไม่จริงก็ไม่ใช่ นะครับคราวนี้เรามาดูประวัติศาสตร์ที่บันทึกในยุค สามก๊กเลยว่ากวนอู ฆ่าคนด้วยอะไร นะครับ มันก็จะมีบันทึกอยู่แค่ประมาณนิดนึงเองมันบรรยายว่า มันจะมีแม่ทัพนะครับ ที่มาลบกับฝั่ง โจโฉอ่ะซึ่งตอนนั้นกวนอูก็อยู่กับโจโฉเนาะ คือ ผมจำชื่อไม่ได้นะคือ กวนอูต้องไปสู้กับคนเนี้ยนะครับแล้วเขาจะมีบันทึกในประวัติศาสตร์ว่า กวนอูเนี่ยควบม้าไปแทง แม่ทัพคนนี้ตาย คือไม่ระบุว่าเป็นอาวุธประเภทใดแต่บอกว่าแทง ทุกคนก็คิดทันทีเลยหลายๆคนก็ปุ๊บเลยกระบี่ หอก ทวน ประมาณเนี้ยแต่จะไม่มีง้าว ถ้าเป็นนักวิชาการส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าไม่ใช่ง้าวเพราะง้าวมันเอาไว้ฟัน เป็นดาบไม่ได้ดาบเอาไว้ฟันดาบแทงไม่ได้ป๊า อันเนี้ยนะ อยากให้แบบนักวิชาการหลายคนนะหันมามองความจริงนะหรือให้ไปปรึกษาผู้ที่แบบเก่งศาสตร์การต่อสู้ป้องกันตัวนะหรือศิลปะการต่อสู้นะไปหาตัวจริงของจริงอย่างแท้จริงเลยไปปรึกษาเขานะ ว่าง้าวกับดาบแบบมันใช้แต่ฟันอย่างเดียวจริงหรือเปล่า อย่าเข้าใจไปเองนะครับคือข้อมูลเนี่ยมันคลาดเคลื่อนนะข้อมูลอะไรในมิติไหนหรือด้านไหนมันคลาดเคลื่อนไปแค่นิดเดียวอ่ะ คุณพลาดแล้ว อ่ะคราวนี้ผมก็จะมาในนามของคนที่แบบฝึกศิลปะการต่อสู้เนาะแบบมานานแล้ว นะครับแล้วก็ได้ความรู้มาจากโรงเรียนไทฟูโดนะครับอะคาเดมี่นะครับซึ่งก็ไม่ใช่ธรรมดาแหละ โรงเรียนนี้ก็หลายสิบปีแล้วนะครับ เก่าแก่มากนะครับเก่าแก่มาก สอนโดยท่านอาจารย์ชีวินอัจฉริยะชัยนะครับ ผมก็สรุปเลยนะครับ ดาบใช้แทงได้ง้าวใช้แทงได้ แล้ว ง้าวเนี่ยนะครับ ถ้าแทงเข้าไปเนี่ยแผลเบิ่มเลยคุณคิดภาพตามนะ ถ้าเป็นหอกเป็นกระบี่แทงเข้าไปแผลก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ แต่ถ้าโดนง้าวแทงอ่ะ แผลใหญ่มากเลยหรือดาบใหญ่ๆแทงอ่ะ นะครับโอกาสรอดจะยากนะครับ เพราะจะเสียเลือดมาก อ่ะอันนี้สรุปไปละ เห็นไหม คือแค่ความเข้าใจตรงนี้ถ้าขาดไปอย่างหนึ่งมันก็ขาดเคลื่อนไปแล้ว อันนี้สรุปได้ว่าอาจจะเป็นง้าวก็ได้อาจจะเป็นดาบใหญ่ก็ได้กวนอูอาจจะใช้สิ่งนั้น หรืออาจจะเป็นดาบประเภทใดประเภทหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นดาบเพราะว่าอะไรวะเพราะว่า กวนอูแบบโดยนิสัยเป็นคนติดดินอาจจะแบบ อยากเป็นคนแบบอยากใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอยากจะแบบอยากมีฐานะที่ดีนะ แต่โดยปกติกวนอูเป็นคนติดดินแล้วก็ อาวุธที่ใช้ต่อสู้ ตั้งแต่เขาเป็นแบบ เป็นคนธรรมดาสามัญน่ะ อาวุธที่หาง่ายที่สุดอะแล้วแบบประดิษฐ์เองง่ายสุดคือดาบไม่ใช่กระบี่ นะคนธรรมดาสามัญที่แบบจะหยิบเหล็กอะไรมาสักอย่างมาใช้เนี่ย มารับให้คมสักด้านหนึ่งก็คือดาบพื้นฐานอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าในประวัติศาสตร์จะบันทึกไว้ว่าอาวุธในยุคนั้นมันไม่มีดาบซึ่งผมคิดว่าไม่จริง อ้าว ผมก็ไม่ได้คิดไปเองนะ ว่ามันไม่จริง คราวนี้เราก็ย้อนไปดูยุคอื่นมั่งยุคที่มันลึกลึกกว่ายุคสามก๊กก็คือยุค จินซีฮ่องเต้ หรืออาณาจักรจินเนี่ย ระบุว่ามันมีดาบใช้มาแล้วนะมีดาบใช้มานานแล้ว ดาบก็คืออาวุธ ยาวประมาณศอกหนึ่งแล้วก็มีคมเดียวเนี่ยมีคมด้านเดียว นะครับ มีใช้มานานแล้วตั้งแต่ยุค จินซีนะครับ แล้วทำไมยุคสามก๊กจะไม่มีก็แค่ยุคหลังมาจะไม่มีได้ไง แล้วแค่ ในบันทึกเขาเขียนไม่ครบถ้วนอย่าบอกว่าไม่ใช่ไม่มี ใช่ปะ แล้วแค่ยังหาหลักฐานไม่เจอว่ายุคนั้นมันมีดาบใช้ไหม ไม่มีในภาพวาดเลยหรือไม่มีในบันทึกเล่มใดเลย ก็อย่าคิดว่าไม่มีเพราะอะไรเพราะ วิทยาศาสตร์มันความรู้มันจะถูกอัพอยู่เรื่อยๆนะครับวันนี้บอกไม่มีวันหน้าก็มี ใช่ไหม เมื่อก่อนบอก บนดวงจันทร์บนดาวอังคารไม่มีน้ำทุกวันนี้มีแล้ว มีอย่างแน่นอนแล้วนะครับ <laughs> อะไรเมื่อก่อนไม่เชื่อว่ามี UFO ทุกวันนี้มีแล้วมีหลักฐานแน่นอนแล้วนะ ฉะนั้นแล้ว คือ ถ้าเป็นนักวิชาการเนาะก็อยากแบบว่าให้เปิดใจให้กว้างนะครับหรือใครที่เป็นแบบนักวิชาการมือสมัครเล่นคือแบบอาจจะแค่ชอบประวัติศาสตร์เนาะ คือผมอยากแบบให้ศึกษาให้รอบด้านเมื่อถ้าคุณศึกษาให้รอบด้านนะคุณจะเจออะไรที่แบบ คุณจะไม่มีวันคิดออกอะเพราะมันจะไม่อยู่ในหนังสือ เพราะว่าความรู้บางอย่างอย่างเช่นแบบศิลปะการต่อสู้เนาะ มันถูกสืบทอดกันมาในวงตระกูลในสำนักนั้นนั้นมาเป็นร้อยปีพันปี แล้วมันก็จะมีประวัติศาสตร์บางส่วนที่มันไม่ถูกบันทึก เป็นประวัติศาสตร์กระแสหลักนะกระแสหลักที่ใช้เรียนหรือแบบเรียนรู้กันทั่วๆไป ทางโลก แต่ว่ามันจะมีประวัติศาสตร์ที่มันสืบเนื่องกันมาสืบเนื่องกันมาคือมันไม่ใช่ตำนานด้วยนะ มันเป็นเรื่องจริงเป็นประวัติศาสตร์ของสำนักนั้นๆจริงๆของสถาบันนั้นจริงๆอย่างเช่นแบบ วัดเส้าหลินอย่างเงี้ย นะครับถ้าคุณแบบไปคุยกับ พระที่วัดนั้นจริงๆอ่ะเชื่อเถอะมันจะมีประวัติศาสตร์อะไรที่แบบ ไม่ได้ถูกบันทึก เขาจะรู้ของเขาอยู่ นะครับแล้วก็เล่าสืบต่อกันมานะครับแต่ไม่ถูกบันทึกไปใน เขาเรียกแบบจดหอจดหมายเหตุหรืออะไรแล้วแต่มันจะไม่ถูกบันทึกเลยนะครับซึ่งแบบในจังหวัดปราจีนผมก็มีเรื่องแบบนั้นนะครับซึ่ง ก็มีคนยืนยันว่าจริงนะครับมีผู้เฒ่าผู้แก่ยืนยันว่าจริงเรื่องนี้จริงเรื่องนี้จริง ก็ไม่มีบันทึกในประวัติศาสตร์เหมือนกัน นะครับ อันนี้คือ ถ้าลองรับฟังดูมันจะได้มิติใหม่ ได้มิติใหม่นะครับหรืออย่างเช่นแบบพระเจ้าตากเนี่ยนะก็จะมีคนบอกว่า ท่านไม่ได้สิ้นพระชนที่ นะที่ลานประหารนะครับแต่ท่านก็แบบ ไปอยู่ที่นั่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ สืบเชื้อสายต่อมาอีกยาวนานอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับแล้ว เรื่องของ ง้าวกวนอูมีจริงหรือไม่นะครับ สรุปนะครับ ง้าวไม่มีจริงครับในภาษาจีน <laughs> มีแต่ดาบดาบเล็กดาบใหญ่นะครับ แล้วก็อีกหลายดาบ นะครับ แล้วกวนอูใช้ ดาบ หรือง้าวจริงหรือไม่นะครับ ในยุคสามก๊ก สรุปไม่ได้นะครับ คือตามหลักฐานทั้งหมดที่ผมแบบรวบรวมมาแล้วเอามาพูดเนี่ย ผมบอกเลย ผมดูมาหลายช่องแล้ว คือไม่มีช่องไหนที่แบบครบถ้วนสมบูรณ์แบบเลยนะครับ คือเอาความรู้จากหลาย ๆ ช่องมารวมๆกันแล้วเนี่ยสรุปได้ประมาณนี้ แล้วก็รวมทั้งความรู้ในการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ของผมด้วยนะครับ อ่ะก็วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ